วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังในการซื้อของบริจาคหลังน้ำท่วมกันนะคะ Big Support ของงานนี้นะคะ ก็คือคุณแบรนด์และเพื่อนๆจากอเมริกาค่ะ มาเริ่มกันที่ที่แรกเลยค่ะ ที เจ Mall สินค้าที่เราอยากได้หมดนะคะ ได้แค่มุ้งมาก่อนค่ะตอนนี้ มาหาซื้อยากันยุงที่ Big C ค่ะ ซื้อเทียนกับไฟแช็กที่มิตรคู่ครัว จากนั้นพวกเรามากันที่กาดหลวงนะคะ มาหาซื้อรองเท้าบูทจากร้านหัวมุมตรงนี้เลยค่ะ เดินต่อมาที่กาดหลวงโซนข้างหลังนะคะ ที่ร้านกิมเฮง ตอนแรกเราขาดหมอนกับผ้าห่มนะคะ มาที่นี่ได้ครบเลยค่ะจัดไปอย่างละร้อยชุดและยังได้มุ้งเพิ่มมาด้วยค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆนะคะ ที่ลดราคาให้พวกเราร่วมด้วยช่วยกันไปบริจาคหลังน้ำท่วม ตอนนี้ของที่พวกเราต้องการได้ครบหมดแล้วนะคะ มีเทียนไฟแช็กหมอนมุ้งผ้าห่มยากันยุง คุณแม่กับคุณพ่อก็ช่วยกันแพ็คกันสองคนค่ะ แพ็คเสร็จแล้วก็จัดของขึ้นรถกัน เราออกเดินทางวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะคะ ตอนแปดโมง ประมาณเก้าโมงค่ะ ก็มาถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรปางช้างที่เราเคยเห็นกันนะคะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ลงพื้นที่มอบของให้ชาวบ้านเสร็จแล้วขากลับก็ออกมาหาอะไรกินที่ร้านนี้เลยค่ะ ยายเลยก๋วยเตี๋ยวเครื่องในตุ๋นใครผ่านมาแถวแม่ยาวแวะมา